อยู่ที่กูเนียฟอเรสต์ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้จากช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดค่ะ วันนี้จะพามาชมดอกไม้สวยมากค่ะ
เยอะมากไหมคะ
เยอะมากๆค่ะเหมือนเป็น 3,000 อันเลยค่ะ
โอ้โห 3,000 อันเลยเหรอ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่กูเนียฟอเรสต์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุ่งดอกไม้
สวยค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
มีกี่สีนับดอกไม้ยัง นี่สีหนึ่ง
สามสี
สามสีเหรออันนี้สีอะไร
ขาวค่ะ
ขาวกับชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ฝั่งนึงเป็นสีม่วง
เหรอคะ
ส่วนอีกฝั่งนึงเป็นสีน้ำเงิน
เย้ น้ำแกงเที่ยวดอกไม้กับเจ้ใช่ไหมคะ
แต่นี้เจ๊คันค่ะ
เตะดอกไม้เตะดอกไม้ทำไมเตะดอกไม้ทำไมฮะเตะดอกไม้ทำไม ชอบเหรอชอบชอบเหรอชอบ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 สัมผัส
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดนะคะ วันนี้น้องน้ำพริกร้อนมากเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพริกนะคะ บ๊ายบายค่ะ